สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในโอกาสนี้ก็ขอเชิญทุกท่านมาชมกับรายการ
ท่านเจ้าภาพ ฝากด้วย บุญที่บามาร่วมชาปนกิจศพของคุณแม่ตัวเอง
คุณเจมส์สุนทราที่วัดแหลมใต้นะ
แต่ตันในวันนี้ขาดตกบกพร่องประการใดโอกาสนี้ครับ หากความร่วมมืออยู่กับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่าน เดินทางกลับสวัสดิภาพกันทุกท่านนะครับ
เราเลยใช่ไหม มาค่ะ กำลังลงมา
โด รอด้วยนะ รอตรงนี้แหละ
เลทที่อันนั้นนี่ เนี่ยอยู่ใน
เจ้าภาพก็ร่วมเดินทาง มาจากประเทศ
ใช่
ให้
อะไรนะ
เดินทางโดย
ทำไมอ่ะ
สวัสดิภาพ
ให้กูไปเอาเหรอ อะไรแบนๆไหนไอ้
เอ้ยเครื่องติดเครื่องอยู่เนี่ย มี
มันย้อนแสงเลย
อะ
ผมก็เปิดกุญแจ ทำไมเกาหลังนั่น
ไม่มี
ไม่มี ไปตาม ต้องตามร้านกุญแจดีกว่า
เอ้ย ตนุพัฒน์มีเมนทัศน์แต่เลดอะไรมั้งเปล่า
ทุบได้ไหม
ทัศน์แต่เลด
ทัศน์เป็นไง
รถผมติดเครื่องไม่ได้กุญแจอยู่ข้างใน <laughs> ดับเครื่องไม่ได้
อ๋อเขาบอกให้ส่งไอ้ทางไลน์ไม่ใช่เหรอไลน์กลับมา
นะ กุญแจอยู่ข้างใน
แกสำรองที่บ้านเปล่า
ไม่
ไม่มี
คนเล็กเหรอ หนูว่าลูกชายตัวไปสอบแต่ว่า
ตรงนี้แหละครับ บอลเป้เป้
ก็นี่รับรองของสมาพันธ์ ก็ไม่ใกล้เลย ตอนแรก
ครับในโอกาสนี้นะครับทางครอบครัววสุนทรานะครับจะได้ เงินสนับสนุนจาก สมาพันธ์ทนายความแห่งประเทศไทยนะครับ ครับสมาพันธ์ทนายความแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นเจ้าภาพ สนับ อุดหนุนในงานฌาปนกิจศพในครั้งนี้นะครับที่วัดแหลมใต้อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งครอบครัววสุนทราโดยทนายบุญชัย วสุนทราก็ต้องขอขอบคุณคณะที่มาร่วมในงานฌาปนกิจศพวันนี้นะครับ
อาจจะได้2 ปี
ครับนี่ครับทางด้านนายกสมาพันธ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ ดูหน้ากันครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะทำการฌาปนกิจ
วีไว้เลย แบบว่าตาคีมันยังไม่ก็เปิดเองอ่ะ
ไม่ใช่ว่าทางเลี้ยวเฉยๆนะ
แล้วเพื่อหัดที่จะคู6 1 2 3 ปวดเข้าไปทุกกลุ่ม
เป็นไงสบายดี
ตองอ่ะ มตองยัง
เลขาครับเลขาครับเลขาสมาคมครับ
นี่อยู่หน้าคนเตี้ย
ครับอันนี้ก็จะเป็นการรวมตัวอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของครอบครัววสุนทรากับคณะเพื่อนๆทนายความจากสมาคมสภาทนายความนะครับ ที่วัดแหลมใต้ เนื่องในโอกาสที่ชะเอมวสุนทรา ฌาปนกิจศพวันนี้วันที่ครับวันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับเป็นการไว้อาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ และต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดข้างใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ